หยุด1วันไปเทสโก้มาค่ะทุกคน ไปได้มาม่า มาม่าไทยเฮาเนาะ แล้วก็เส้นขนมจีนค่ะ ไผที่อยู่ไอร์แลนด์เหนือนะคะ เทสโก้อยู่ Ballymoney เทสโก้มีขนมจีน เส้นขนมจีนแบบนี้ค่ะทุกคน ถ้าไผที่สิมักกินเส้นแบบนี้นะ เส้นนี้แซ่บค่ะ เดี๋ยวมานั่งดีกว่า ให้เห็นหน้าเห็นตาเนาะค่ะทุกคน ก่อนอื่น Wilaiguy ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจช่องน้อยๆช่องนี้คือเก่าแหละค่ะ ที่จริงแล้ว Wilaiguy ก็ทำคลิปทำ YouTube มาได้ระยะเวลา 2 ปีกว่าแล้วเนาะ ประมาณ ที่ไผติดตาม Wilaiguy ก็จะรู้ ช่วงนี้ Wilaiguy ก็จะว่างแน่บ่ว่างแน่ก็ตามสถานการณ์ที่ว่าช่วงนี้ Wilaiguy ต้องทำงานหนักอยู่ตลอด เพราะว่ามันมีแต่เด็กน้อยไปทำงานแล้วก็จะบ่ค่อยรู้งานปานใด เว้าถึงว่าเขาทำงานเป็นบ่ เป็นค่ะ แต่ว่าเขาบ่สนใจ เขาอยากเฮ็ดตามที่เขาอยากเฮ็ด แล้วพนักงานอยู่นี่บ่ได้คือเมืองไทยเนาะ เฮาเลือกคนได้จั่งซั้นนะคะ ว่าถ้าไผเฮ็ดงานบ่ดี เฮาก็ให้ออก หาคนใหม่เข้ามา แต่นี่หาคนงานยากมากค่ะ ก็เลยต้องพยายามที่จะบ่จ่มเขาหลาย บ่บ่นเขาหลาย แล้วเขาก็จะอยู่นำเฮาได้ดนจั่งซี้นะ การทำงานอยู่นี่ ค่าครองชีพแพง ค่าแรงแพงบ่ ในที่ทำงาน Wilaiguy ค่าแรงก็จะบ่ค่อยสูงปานใด อันนี้จะอยู่ในขั้นต่ำ แต่ว่าขนาดว่า Wilaiguy เป็นหัวหน้าก็ยังบ่ได้หลายนะคะ แต่งานนี่หนักมาก นี่ค่ะ ถ้าไผสนใจเนาะค่ะ เทสโก้ Ballymoney เขามีขายนะคะ อาจจะมีตลอดแล้วตอนนี้ เพราะว่าในช่วงระยะที่ว่า Wilaiguy เคยไปนี่ สักพักหนึ่งแล้ว ก็ยังไปก็ยังไปเห็นอยู่ แฟนก็เลยถามว่า เอ้า เจ้าคือฮู้ว่าอยู่นี่มี บ่แม่น ครั้งที่แล้วน่ะ ข้อยมาแล้วข้อยก็มาเห็น ข้อยก็เลยคิดว่ามาเสี่ยงว่ามีหรือบ่มีจั่งซี้นะคะ นี่ค่ะ ซื้อมาห้าถุงค่ะ ก็ได้กินหลายมื้อ อย่างน้อยก็อยู่ใกล้ๆแน่ ดีกว่า Wilaiguy ต้องเดินทางไปเมืองใหญ่นะคะ เมืองใหญ่ก็ที่อย่าง Wilaiguy บอกให้ฟังว่าต้องเดินทางไปก็ไกลอยู่คือกัน ไปกลับก็ไกล แถมว่า Wilaiguy ต้อง เวลาที่ Wilaiguy พักผ่อน Wilaiguy ก็อยากพักผ่อนมากกว่าที่จะเดินทางไปนั่นไปนี่ หลังจากที่ว่าหยุดจากการทำงานจั่งซี้นะคะ ก็อยากพักผ่อนโดยที่บ่ได้เดินทาง การที่ว่าได้หยุดปุ๊บแล้วเดินทางไปนั่นไปนี่ มันก็ส่ำว่าบ่ได้หยุดค่ะทุกคน มันก็เหนื่อย แล้วช่วงนี้ก็ที่ว่า มีพี่คนหนึ่งนะคะมาคอมเมนต์ว่าต้องตรวจต้องเบิ่งแล้วว่าตัวเองป่วยเป็นอีหยังจั่งซี้นะคะ ปล่อยไว้จั่งซี้บ่ดี Wilaiguyก็ขอขอบคุณหลายๆที่มาคอมเมนต์แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะ Wilaiguyป่วยเป็นโควิด Wilaiguyก็เพิ่งเซา บอกว่าเซาบ่ มันอาการมันเหนื่อยสะสมค่ะ อาการมันจากการทำงานหนักนี่หนักมากๆ มันบ่แม่นแค่ว่า Wilaiguyเฮ็ดห้องอย่างเดียว Wilaiguyก็ต้องไปขนผ้า ขนผ้านี่ใส่ห้องนี่มีสองสต็อก แล้วก็บางเทื่อ Wilaiguyก็ต้องขนจากข้างล่างขึ้นข้างเทิง แล้วก็มาไว้ในห้องสต็อกใหญ่ แล้วก็ต้องขนเข้าสต็อกน้อยอีกจั่งซี้นะคะ แล้วห้องนี่ก็เฮ็ดหลาย คือบ่ได้พักเลย บอกง่ายๆว่า Wilaiguyบ่ได้พักเลย อย่างน้อยก็ Wilaiguyก็จะจิบน้ำจิบหยังจั่งซี้ คันเฮ็ดงาน 7 ชั่วโมงก็คือ 7 ชั่วโมงบ่มีพักนะคะ แล้วก็พอเฮ็ดเสร็จแล้วก็ Wilaiguyก็ต้องตรวจเช็คว่าตรงนั้นตรงนี้สกปรกบ่ มีฝุ่นตรงนั้นตรงนี้ พอเฮาสิเช็ดบ่จั่งซี้นะคะ ก็ปล่อยปะบ่ได้ แล้วก็มีห้องน้ำที่ว่าห้องน้ำลูกค้าที่ว่าลูกค้ามันก็จะมีบาร์มีหยังเนาะ มีร้านอาหาร แล้วมันก็จะมีห้องน้ำข้างล่าง นั่นแหละ Wilaiguyก็ต้องไปเฮ็ดอีก บางเทื่อ Wilaiguyก็เฮ็ดผู้เดียว บอกเด็กน้อยยากหลายก็เฮ็ดเอาเองจั่งซี้นะคะ ก็เลยนั่นแหละ เว้าไปเว้ามาก็กลับมาบ่นให้ฟังอีกคือเก่ากับเรื่องการทำงาน โอ้ยเนาะ เมื่อกี้ Wilaiguyก็ไป ก็เลยไปหา ไปซื้อของเสร็จแล้วก็ไปหานั่งขับรถเล่นนำ ไปนั่งรถเล่นกับแฟน ก็ไปได้อันนี้มานำค่ะ นี่ แล้วก็ต้นหอมจะเอามากินกับเมี่ยงนะคะ เมี่ยงปลา โอ้ย สะใจเลยค่ะ อย่างน้อยอยู่ใกล้ๆนี่ เดี๋ยวพอหมดปุ๊บนี่ ก็จะได้ไปซื้อใหม่ นี่ คันอยากกินมาม่า อันนี้มาม่าก็ซื้อมาหน่อยเกินไป แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง คันหมดก็ไปใหม่ อยู่บ่ไกลค่ะทุกคน อยู่ไม่ไกลค่ะ นี่ แล้วก็ได้บักม่วงมานำสองหน่วยนะคะ บักม่วงอยู่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ซื้อให้ลูกสาวลูกหนึ่ง ซื้อเจ้าของลูกหนึ่ง ปัญหามากมายค่ะทุกคน แล้วก็เครียดหลาย ใช้ทางเฮือนอีก เดี๋ยวก็เงิน เงิน ทุกคนนี่เงินรอบข้างเงิน เฮ็ดผลิตเงินบ่ทันล่ะค่ะ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เขาเรียกว่าปัจจัยในการดำรงชีพ เงินไม่ใช่ตัวแปรสำคัญ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ตัวแปรสำคัญในการดำรงชีพมากเนาะค่ะ สิใช้สิจ่ายทุกอย่างก็เงิน รอบข้างก็เงิน เงินค่ะทุกคน แล้วบางเทื่อแฟนก็บอกว่า เจ้าก็สิไปเฮ็ดงานหยังหลายแท้ ข้อยก็บ่ได้บอกให้เจ้าเฮ็ดหลาย อ้าว บ่ได้เฮ็ดหลายแล้วเจ้าสามารถสิให้เงินข้อยดูแลข้อยได้ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ มันก็บ่แม่น ค่าอาหารทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็จ่ายอยู่ แต่ว่าส่วนนี้นี่ Wilaiguyเป็นคนจ่ายนะคะ แต่เฮาก็ต้องซ่อยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ สิมาให้สามีเป็นคนจ่ายผู้เดียวก็บ่ไหว เพราะว่าค่าไฟค่าทุกอย่างเพิ่นก็เป็นคนจ่าย แล้วก็โรงเรียนเปิดมาใหม่ ก็ Wilaguyก็อาสาที่จะดูแลลูกสาวเอง ก็คือว่าจ่ายค่าโรงเรียน จ่ายค่าชุดนักเรียนนู่นนี่นั่น คือว่าชุดเพิ่นใส่เล่นชุดหยัง คือว่า Wilaguyเป็นคนดูแลเพิ่นจั่งซี้นะค่ะ อิหยังที่ Wilaguyสามารถที่สิซ่อยสามีได้ Wilaguyก็อยากสิซ่อย Wilaguyก็บ่ได้ว่าสิให้คนรอบข้างจนบ่เหลือเจ้าของก็บ่แม่นเนาะค่ะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันจ่ายจนมันรู้สึกว่าบางเทื่อมันก็เมื่อยนะ ที่เฮาต้องสู้ พยายามสิสู้ที่เพื่อเป้าหมายของอนาคตเจ้าของ ในการทำงานตอนนี้นะ อายุ 40 ปี มันก็อยู่ในช่วงที่ว่าเฮาต้องคิดแล้วว่า อายุ 40 ปีนี้เราจะอยู่แบบนี้เหรอ เราต้องมีเก็บ มีใช้ แม่นบ่คะทุกคน นั่นแหละคือสิ่งที่ว่า อย่างน้อยนี่เฮาพยายามหาตอนนี้ เฮาก็ยังสิบ่ต้องเมื่อยหนักในภายภาคหน้านั่นแหละ คืออายุหลายมากขึ้น ถ้าสมมุติว่าเฮาหาพอที่เฮาจะเก็บ แล้วก็เพื่อที่ใช้ภายในข้างหน้าได้ นั่นแหละคือเฮาจั่งสิได้เหนื่อยน้อยลง แต่กับการที่ว่าเฮาเพิ่งเริ่มต้นทำงานนี่ มันก็เป็นอิหยังที่ยากแน่นั่นแหละค่ะ ก็อดทนสู้กันไป ไผบางคนที่ว่ามีปัญหาหยังก็บ่แม่นเฮาคนเดียวเนาะ อย่างน้อยเฮาก็สู้ เฮาก็อดทนกันต่อไป นั่นแหละค่ะ เดี๋ยว Wilaguy จะมาทำเมี่ยงปลาค่ะ มากินกันค่ะวันนี้